สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมมาแนะนำ Altis 1.6G ปี 19 นะครับ เลขไมล์ 86,000 นะครับผม จะสิ้นปีแล้วนะครับ แซมมีราคาพิเศษนะครับสำหรับ รถสิ้นปีรถปลายปีแบบนี้นะครับผมจากราคาตั้งคันนี้ 409,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้ารับรถในปีนี้ในเดือนนี้นะครับ ลดไปเลย 20,000 นะครับ เหลือราคา 389,000 บาทนะครับ ลดไปเลย 20,000 นะ รถสวยๆนะครับ รถยอดนิยมนะครับผม ขายดีมากนะครับ อัลติสคนหาเยอะมากนะครับ เป็น 1.6G ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว G Good นะครับผม นี่หน้าแบบนี้แหละคนหาเยอะมากนะครับ ลดไปเลย 20,000 นะ นี่ดู สวยมากนะครับ ดู รถเข้าศูนย์ ตามระยะนะครับผม สวยงามนะครับ นี่ดูไฟ นะครับ กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆนะ 1.6 1,600 ซีซีนะครับ 125 ม้านะ ดูโครงสร้างดูเครื่องยนต์ก่อนเนี่ย นิ่งมากกิบๆเลยนะครับ ให้ดูฝาหน้าก่อนก็ได้นะครับ ดูน็อตฝากระโปรงหน้าสวยงามนะครับ ซอกดูซอกแก้มสวยเห็นไหมครับน็อตแก้มสวยงามเนี่ยยานงยาแนวเนี่ยสวยเลยนี่ นะเนี่ยสวยเลยจิกไป เนี่ยสวยงามนะเนี่ยดู สวยมากนะครับ สติกเกอร์ครบนะไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะครับ เนี่ยยานงยาแนวตรงเลยนะครับ นี่ ตรงแนวเลยนะนี่ น็อตสวยนะครับแก้มสวยนะครับเนี่ย ให้ลืมให้ดู ฝาเดิมโตโยต้าแท้ๆนะครับผมดูแก้มก่อน แก้มสวยนะแล้วก็มีซ่อนอยู่ตรงเนี้ย 3R อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น 3L นะเดี๋ยวให้ดู กะโหลก หรือว่าเบ้าโช้คเห็นไหมสวยงามยาแนวเปื้อนๆอย่างนี้ปกตินะครับ ดู แก้มข้างสวยงามนี่ก็ 3R นะครับให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคานไม่เงานะครับย้ำมาตลอดคานต้องไม่เงา หัวน็อตต้องเป็นสีดำนะครับต้องไม่ใช่สีเดียวกับคานนะ ดูน็อตคานเห็นไหมสวยเลยนะ ดูหม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำเดิมอยู่เลยเนี่ยเลอะๆแบบเนี้ยนะครับเดิมๆนะ แล้วก็จะมีตัว คานหน้าที่กันกระแทกเห็นไหมมีโค้ดของเขาอยู่เนี่ยนะ ดูนะครับสวยมาก คานไม่เงาเลยนะครับแล้วก็นี่ 3L นะครับที่แซมบอกนะ เนี่ยมีเม็ดอาร์คอะไรอยู่สมบูรณ์มากนะเนี่ย 3L เช่นกันเนี่ยกะโหลกเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่ แก้มสวย หน้าเดิมๆนะครับหม้อน้ำเดิมๆฝาเดิมๆนะครับผม ปิดก่อน ดูก่อนเนี่ย สวยมากนะครับผม ขายดีมากๆนะครับรุ่นนี้นะแล้วราคาพิเศษปลายปีนี้นะครับด้วยนะ ดูยางใหม่ๆยาง Bridgestone ด้วยนะ ยาง Bridgestone เลย 205/55 R16 นิ้วนะ ยางปี 2023 นะครับ สัปดาห์ที่ 12 ยางเดือนมีนาคมปี 23 นะครับผม ยังใช้ได้อยู่นะ สวยงาม ไฟลงไฟเลี้ยวสวยนะครับ มือเปิดเป็นตัว Smart Keyless นะครับกด แตะ เปิดปิดได้นะครับ อยู่ภายในเลี่ยมเลย ภายในแผงข้างเบาะหนัง คอนโซลสีครีมทั้งหมดนะนี่สีครีมทั้งหมดเลยนะ กระจก ฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ central lock นะ push start นะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมดู บอกเลยว่าสวยนะ เบาะสีครีม ก็มี ยุบเล็กน้อยนะเนี่ยยุบเล็กน้อยนะครับผม คันนี้ความปลอดภัยแน่นๆครับถุงลมนิรภัยคันนี้มีอยู่7ลูกนะครับผม มีคู่หน้า2ลูกนะครับ มีข้างเบาะคู่หน้าอีก2ลูก แล้วก็มีที่ม่านก็คือเนี่ยครับ เนี่ยครับก็คือเสา A นะครับจนถึงยาวถึงเสา C อีก2ลูก6ลูกแล้ว ลูกสุดท้ายซ่อนอยู่ ที่เข่าของคนขับนะครับรวมทั้งหมดเป็น7ลูกนะครับแน่นๆเลย พวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อย เป็น multifunction นะครับผม สวยงามนะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย 86,000 ครับผม 86,500 นะครับผม เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงแน่นอนมีประวัติเข้าศูนย์นะ เนี่ยเข้าศูนย์ครั้งต่อไปเลขไมล์อยู่ที่ 92,000 นะ เนี่ยเดือนนี้แหละต้องเข้าแล้ว 92,000 ก่อนหน้านี้ก็เช็คระยะ 81,000 แล้วก็อันนี้มันจางละ น่าจะเป็น 70,000 นะครับเนี่ย เข้าศูนย์ตามระยะเลยไม่มีการ กอไมล์มาแน่นอนนะครับผม ดูแก้มอีกนิดก่อน แก้มสวยมากนะ ดู เม็ดก่อนโอ้โห คมกริบเนี่ยเอานิ้วลูบๆไปเนี่ย คมอยู่เลยนะครับ เนี่ยชัดเจนนะดู สวยมากนะครับเดิมจริงๆนะครับ ดูแก้มก่อน ซอกแก้มสวยเลยนะนิ้งเลย นี่ กิบกิบเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเปลี่ยนยางมา warranty จะหมด เดือน 1 ปี 25 แล้วเดือนหน้าหมดแล้วนะครับ ที่เปลี่ยนยางมานะ เนี่ยสติกเกอร์ไม่มีการแกะที่มุมต่างๆนะครับ ไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะ สวยมาก ให้ดูชัดๆก่อน คันนี้ได้กล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ ได้กล้องด้วยนะ นี่ มาตรฐานครับ CD นะครับ CD ด้านนี้นะครับ USB นะ มาตรฐานเลย นะครับ แอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกเป็น manual นะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่อง 12 โวลต์ไว้เสียบกล้องบันทึกหน้านะครับ อันนี้ก็ใส่ลงใส่เหรียญใส่นามบัตรต่างๆ เกียร์อัตโนมัติเป็นแบบขั้นบันไดเนาะ สามารถ เปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้ แล้วก็ผลักขวาเนี่ยแบบนี้ปุ๊บ ก็โยกบวกลบบวกลบได้นะครับผมนี่ตามนี้นะ นี่ อึ๊บนะ กุญแจครบ 2 ดอกครบนะครับ มีช่องใส่ของ ใส่แก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับ ที่เท้าแขน มีของไหมไม่มีอะไรนะครับ ผมที่เท้าแขนไม่มีอะไร นะ โอเค สวยๆนะครับผมเลี่ยมเลยนะครับ มาต่อกัน แถว 2 บ้างดู สะอาดมากนะครับเนี่ยคอนโซลแผงข้างเนี่ยดู เบาะหลังไม่ยุบเลยนะครับ ไม่มีคนนั่งเลย ค่าหลังคา เนี่ย สะอาดมากนะเนี่ยที่แซมบอกมันมีม่านเนี่ยเห็นไหมมันมาถึงนี่เลยเห็นไหม ตั้งแต่เสา A จนถึงเสา C เนี่ยเป็นม่าน เนี่ยครับเห็นไหม โอ้สวยๆสะอาดมากนะครับ มีช่องชาร์จ อีก 2 ตำแหน่งนะครับ USB ไว้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนาะนะครับ เนี่ยสะอาดจริงๆนะครับผม ลองดู เนี่ยชัดเจนเนาะ เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนมากนะครับ นี่ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับผม 1.6G จากโรงงานนะครับ ฝาท้ายเราเปิดได้ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเปิดที่ ฝากระโปรงท้ายเลยนะครับ ส่วนวิธี 2 ก็คือ เปิดจากด้านในนะครับ ดึงสลัก ส่วนวิธีสุดท้ายก็คือกดรีโมทค้างไว้นะครับ ประมาณ 2 วินาทีนะครับ เปิดได้ 3 วิธีนะครับสำหรับฝาท้ายนะ สวย ลองดูด้านในก่อนเนี่ยชัดเจนนะครับ สวยงาม นี่รอยองค์ลายอาร์คอยู่ไม่เงาเห็นไหมสีตัวถังไม่เงานะครับ ขาก็ไม่เงาเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ ดูหัวน็อตเห็นไหม สวยเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ จิกไปเลย เห็นไหมเนี่ยรอยอาร์คอยู่นะครับ ดูแก้ม เห็นไหมแก้มสวยมาก เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนนะ อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันเห็นไหม สวยมากเลยนะครับ เนี่ยเราเล็บจิกไป เห็นไหม สวย เดิม มาลองดู ล้ออะไหล่ ล้ออะไหล่ยังไม่แตะพื้นเลยนะเห็นไหมครับเห็นเส้นไหมเนี่ยล้ออะไหล่ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับล้ออะไหล่ยางติดรถมานะครับปี19เนี่ยครับสัปดาห์ที่18ยางเดิมๆเป็นล้อกระทะนะครับล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะครับไม่ใช่แม็กนะ ส่วนโครงสร้างตัวถังด้านในไม่เงาเห็นไหมครับ เนี่ย สวยมากนะครับบอกเลยเนี่ยอันนี้ยาแนวจากโรงงานนะครับผมสีครีมนมแบบนี้นะครับปกติเดิมๆนะเห็นไหมเนี่ย สีครีมนมนั่นนี่คือเดิมๆนะครับนี่ นะครับ สวยมากนะครับเดิมจริงๆหน้าเดิมท้ายเดิมเดิมทุกอย่างประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะ ชัดเจนนะครับผม สวยนะครับบอกเลยราคาน่าสนใจด้วยราคาปลายปี เนี่ยดู นี่นะครับสวยงาม นะ ลองดึงดูต่อ เนี่ยเห็นไหมสวยงามนะ มาดูซอกต่อนะครับเนี่ยสวยนะครับดู ซอกสวยงามเลยนะครับ คอนโซลสีครีมแอร์แบ็กนะครับ ดึงต่อ เฮ้ย โอ้ยแน่น พอแล้วแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับผมนี่ นะ มาลองตรวจสอบสำเนาเล่มกันนิดนึง ปี19นะครับนี่19นะ125ม้า 1,600 ซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะครับมาลองดู แผ่นเพจนะครับ หรือว่าบัตรประชาชนรถยนต์นะ ปี19ชัดเจนนะครับ Toyota Motor Thailand 1,600 ซีซีนะครับ เลขตัวถังลงท้าย597031นะครับ597031ชัดเจนนะครับเราตรวจสอบปีเพื่อความแน่ใจอีกเราก็ดู belt เลย อึ๊บ เนี่ย belt นี่ครับปี19เนาะอาจจะมัวๆเนาะมันไม่โฟกัสเนี่ยปี19นะ ชัดเจนนะครับผม ถ้าเราดู belt เนี่ยยังไงก็หลอกกันไม่ได้นะครับว่ารถปีอะไรนะครับเพราะว่ารถบางคัน เขาอาจจะมีการลากจดเนาะ แก้มสวยนะครับเราดูตรงนี้ได้ชัดเจนแน่นอนนะครับโกหกกันไม่ได้นะ ภาษี168ต่อเรียบร้อยนะครับ กระจก โตโยต้าแท้นะครับนี่ ชัดเจนนะ เลขไมล์ 86,000 นะครับปี19นะครับ ราคาเล้าๆราคาปลายปีนะครับ409ไม่ขายครับขาย389นะครับผมจบราคานี้เลยนะราคานี้จบเลย ไม่มีบวก VAT ใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับผมถ้าซื้อในนามนิติบุคคลสามารถเอา VAT ไปลดหย่อนภาษีได้อีกนะครับผม ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้หน้าใหม่นะครับหน้าใหม่หน้าปัจจุบันแซมก็มีแนะนำคันนี้นะ คันนี้ปี 23 นะครับ 1.6G เหมือนกัน แต่ว่าภายในคันนี้เป็นเบาะหนังดำแล้วนะครับ ปี 23 คันนี้เลขไมล์ 24,000 นะครับสำหรับคันนี้ราคา 629 นะครับ ปี 23 ส่วนคันนี้ราคาแคมเปญครับ ปี 19 ราคา 389 นะครับผม ใครสนใจที่จะเข้ามาดูรถโทรหาแซมก่อนนะครับ 0863543692 0863543692 นะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ทุกๆคนไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม